โอเคครับผมไฟติดแล้วครับ <laughs> มาดูกันดีกว่าแทนแทนแทนเฮ้ยจะดิ้นดิ สวัสดีครับจ่าบอยครับผม วันนี้ไม่มีแขกเข้ามานะครับงดรับแขกหากินเองครับผมไก่ไปแต่ถ้าเราไปจับไก่ดีกว่า นี่ครับกำลังขึ้นนอนแล้วครับผม ไก่มันชอบตีกัน มันแย่งสามีกัน เดี๋ยวนะดักก่อน นี่
เรียบร้อย
เอาละครับ เรียบร้อยตัวนี้กำลังดี มันเยอะนะครับไก่บ้านนะครับไก่ชนด้วยตัวนี้
ไม่กินแต่ไก่วัด
หลายตัวฮะ
ไก่วัดกินไหม <laughs> ไม่กินเนี่ย
ไก่วัดไม่เอา โอเค
อ่า
เดี๋ยวเราอาจจะไม่ถ่ายตอนที่ เชือดไก่นะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนแบนครับผมเดี๋ยวไปพบกันเป็นคนดังครับผมนี่ดังไฟครับผม นี่ผมจะอบปี๊บนะครับ อบปี๊บ ไม่ใช่อบฟางนะครับอบปี๊บ โอเคครับผมไฟติดแล้วครับ นี่ครับเครื่องครับผมมีกระเทยกระเทียม คาไคร้ นะครับ เดี๋ยวหาศาสตร์ก่อน โอ้ยไม่ได้ ครับ ไม่ใช่ครับผมเป็นน้ำเปล่าครับเตรียมมาเลยนะครับหม้อนี่นะครับหม้อนี่เตรียมไว้ใส่เตา เดี๋ยวรอไปหมักกันนะครับ หมักเครื่องครับผม มี ไข่มี หอมมีซอสเสิร์ชพร้อม เดี๋ยวหมักทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงก่อนนะครับ เที่ยงคืนค่อยนึ่ง ใส่ไก่มาแล้วครับผมนี่ครับหมักเครื่องโอ้โหหมักได้ตั้ง2 ชั่วโมงนะครับ
โอ้โห2 ชั่วโมงเลยเหรอครับจ่า
เฮ้ยจะดิ้นดิ ทีนี้เราก็ขึ้น
เดี๋ยวก็ล่วง
ตั้ งไฟ โอ้ยเสร็จแล้วตามด้วยปี๊บ ครับ โอ้โห
ดังอยู่ดังอยู่
ยังดังครับพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว เอาละครับปิดไว้เดี๋ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงมาเจอกัน ไก่อบปี๊บ ว้าวมาแล้วครับพี่น้องไก่อบปี๊บนะครับมาดูกันว่า มันจะน่ากินขนาดไหนนะครับพี่น้องมาดูกันดีกว่าแทนแทนแทนวับเฮ้ยวับเฮ้ยโอ้ มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ขำๆเขาพี่น้องมาเจอของจริงเลยดีกว่านี่ครับพี่น้องว้าบัมาแล้วครับไก่อบปี๊บ
ดูครับดูครับ คร บ
อู้ยังร้อนๆอยู่เลยวะ โอ้โหคอไหม้เลยขอกัดคอโชว์ได้ไหมเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ร้อนว่ะ อ้าวจะทราบไหม เอาไก่ไปคืนครับพี่น้อง อบตั้งนานไก่ไม่สุก ว้านี่พี่น้องโอ้โหไอออกเลยครับ
โอ้ เครื่องเต็ม
อ่าฮะ พี่เป็นคนเสียสละให้พี่น้องนะครับ ตูดเนี่ยผมต้องลองก่อนนะว่า
ดีไหมใช่ไหมครับ
อ้าว ถามดิ
ฮะ เป็นไรครับ
ร้อน
นอน
มาไม่รอช้าแล้ว
เดี๋ยวนะขออนุญาตครับนี่ครับนี่มีดนี่ซอยเลยครับผมนี่
เอาเลย เราไม่มีข้าวเหนียวเหรอ
โอ้โหเนื้อมันนิ่มจริงๆครับพี่น้องแกดูเถอะ
นี่ครับ จะ
ดูเถอะ
จนถ้าท้องไม่ดีนี่กินจืดๆนี่ดีแล้ว
อืม
อีกเลยเอาเลย
ไหน
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม้
โอ ฮ้อนอยู่ยังฮ้อนอยู่ตอนนี้
ฟันออกเลย แก้ว
อ๋อน้ำจิ้มไงนี่อร่อยเนี่ย
น้ำจิ้ม
เอ็มดี
FC ส่งมาให้นะครับรับรองได้
อืม
เข้าห้องน้ำใครเข้าก่อนก็นั่นนะ
ผมเข้าแล้ว ทั้งคืนเลยเมื่อคืน
คือหมูกระทะ
อืม
คลิปปล่อยดึกแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่ามันทำไก่หลายชั่วโมงครับ ไหนจะหมัก ไหนจะถอนขนอีก ดูหนัง ดูเคี้ยวหนังก่อน
โอ้โห
เดี๋ยว หนังกรอบมาก วันนี้แม่ครัวไม่ลงมานะครับแม่ครัวพักผ่อน เมื่อคืนหนักไปหน่อย จะทำเองให้เลย กระดูกทิ้งนี่นะเดี๋ยวหมากิน กิน เนี่ยเครื่องปรุงครับ สมุนไพร ตะไคร้ เยี่ยมเยี่ยม กินโชว์ทีมงานครับผมทีมงานอดไป ตะไคร้ตัวที อ้วนมารอแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็น ทำคลิปก่อน กระดูกก็นุ่ม
เครื่องถึง
เดี๋ยว
ไก่ไม่ไหม้ด้วย กำลังดีครับกำลังดี แต่ว่าผมทำไฟอ่อนไปหน่อยนึงครับก็เลยมาเร่งไฟทีหลัง ก็เลยเพิ่งได้กินนี่แหละ หลายชั่วโมงเอาหมูก็มาทีเนี้ย
3 ชั่วโมงผ่านไปครับ
ฮะ นี่ หมักไง หมักด้วยแล้วก็หมักอีก ไม่เข้า ครับกระดูกวาง กรอบกรอบ เฮ้ยหนังมันกรอบมากเลยนะ
เอา แต่หมูต้องมา
ช่องกระดูกเลย ใช้ได้ครับพี่น้องเยี่ยมเลย ผมชอบกินหนังมันครับ เนื้อก็สุกดีอยู่ ใช้ได้
อร่อยมอร่อง
นี่ข้าวเหนียว เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม อร่อยหม้อทะลุเลย
มาทะลุ
หาน้ำก่อนละพี่น้องเอ้ย
แกท้องไม่ดีครับ เมื่อเช้าไปซื้อยาฆ่าเชื้อมากินอยู่ พอเนาะ เอาแค่หอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานได้มากินด้วยกันก่อนวันนี้อยู่ไม่เยอะนะครับช่วงนี้จะ งดรับแขกอย่าลืมนะครับช่องนี้นะครับ 30,000 ซับเมื่อไหร่แจกทองคำทันทีติดตามไว้ให้ดีนะครับผม เมื่อคืนก็แจกเงินไปในช่องของอาหลังแล้ว ช่วงระหว่างรออีก 1,000 ซับนะครับก็ รอดูติดตามไม่หลายช่องเอาแล้วผมจะไปโผล่ช่องไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลาไปน้องไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม